ก็10 ปีครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเฉลิมฉลองให้กับThe
เออ
Voice Thailand นะครับ
The Voice
ก็จัดเป็นเวอร์ชัน All Star ครับ ก็ตื่นเต้นนะครั้งแรกที่รายการติดต่อมา แต่เหมือนที่เก่งได้บอกในรายการแหละ เรากลับไปเพื่อขอบคุณรายการจริง ๆ เพราะว่าจะไม่มีเก่ง ธชยเลย ถ้าไม่มี The Voice Thailand นะครับ ซึ่งเก่งก็เชื่อแบบนั้นนะ โชว์หลาย ๆ โชว์ยังเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่
อ่า
What's my name อ่ะ10 ปีแล้วคนยังพูดถึงคนยังจำแม้กระทั่งว่าทำผมยังไง
ถูก
ใส่เสื้อแบบไหนใช่ไหมมันยังเป็น
เออ
masterpiece ของเก่งอยู่ ดังนั้นการกลับมาครั้งเนี้ยก็กลับมาเพื่อขอบคุณ
แล้วยอดวิว Blind Audition ล่าสุดอ่ะมันทุบมากเก่ง
ครับก็เทรน
มันเยอะมาก
อันดับ2นะ
เออ
เราก็รู้สึกดีใจนะครับที่กลับมาแล้วก็ทุกคนได้การตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็กดดันด้วย
กดดันด้วยเหรอ
กดดัน
เออ
เพราะว่า เรารู้สึกว่าเหมือนคราวที่แล้วน่ะ มันทำสกอร์คราวที่แล้วมันสูงมากอ่ะ ดังนั้นครั้งนี้เราก็ค่อนข้างจะกดดันว่าหนึ่งจะถูกใจคนไหม
เออ
สองด้วยสถานการณ์ต่างๆที่มันเปลี่ยนไป
เออ
มันมีความเป็นออนไลน์มากขึ้น เราก็ไม่รู้ว่า ตอนเรากลับไปครั้งเนี้ยมันจะตอบโจทย์ไหม แต่ส่วนตัวนะ กลับไปเรารู้สึกว่ามันเหมือนได้ชาร์จพลังอ่ะ มันเหมือนได้กลับบ้านอ่ะ feeling ประมาณนั้น
แต่พอคู่แข่งมาเจออ้าอย่างตะ
อืม
ตะบอกว่ากลัวเก่งมาก
อะไร
เออ
น้อง เพราะว่าเรามาจากซีซั่นเดียวกัน
ใช่
แต่ตัวเก่งเองค่อนข้างจะดีใจที่ได้เจอน้อง เพราะว่าน้องน้องเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่าถ้าคอนเซปต์ของ All Star คือการเปลี่ยนแปลงของต้าเนี่ยเห็นพัฒนาการที่แบบเปลี่ยนเลยอ่ะ
เออ
จากเด็กตัวเล็กๆ ตอนนั้น 16 เนาะจนมาตอนนี้คือเขาเปลี่ยนแม้กระทั่งความชัดเจนที่เขาอยากจะ represent แล้วเราชื่นชมในสิ่งที่เขาชัดเจนกับสิ่งที่เขาจะแสดงออก
เออ
แล้ว character ต่างๆ มันทำให้รายการสนุก สิ่งนี้แหละเป็นความอบอุ่น
เออ
ของ The Voice Thailand ที่มาเสิร์ฟร้อนๆให้กับผู้ชมครับ
แล้วเรากลัวไหมแบบว่าเขาคณะกรรมการอ่ะเขาแบบแค่แบบอยู่ข้างหลังเขาก็ได้ยินเสียงเราแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเราเป็นเราอ่ะ
ผมเป็นใคร
ก่อนขึ้นทุกคนบอกว่าหันสี่แน่ มีเพื่อนฟังซ้อม
มันสิ
เพื่อนบอกว่าหันสี่แน่ไอ้นี่คิดในใจว่า
เออ เออ
กลัวว่าเขารู้แล้วเขาจะไม่หัน เขาจะว่า
แสดงว่าประมา
แบบคือเรากลัวว่าหนึ่งไงเฮียรู้คือผมเชื่อว่าโค้ชอะรู้อยู่แล้ว แต่เรากำลังคิดเยอะไปไงว่าเฮ้ยแล้วเขาจะคิดไหมว่า
เออ เขาจะเอากูไหม
เขาจะเอาเราไหมแม่งจะเอาเขาจะ
เออ เออ
คือเราก็เป็นคนที่แบบมีความชัดเจนอะแล้วเราก็กลัวว่าหนึ่งพี่เขาจะรู้สึกว่าจะ เหมือนกับว่าจะทำเราได้ไหมหรือว่าความเป็นไทยอะไรแบบนี้มันจะกลายเป็นหนึ่งในการตัดสินใจในการตบไหม
เออ
โหแต่พอหันมาสิปุ๊บโหใจชื้น
เออ
พี่เก่งต้องใช้เทคนิคใหม่ๆ เพื่อหลอกกรรมการไหมคะกับการขึ้นโชว์ในครั้งนี้
ก็ขึ้นมาเอาไทยเลย
เออ
คือฟาดเลยบอกว่าให้รู้ไปว่าจะไม่หัน แต่คิดแน่ๆว่าเฮียจะต้องหันให้ได้นะ
เออ
รู้ไหมว่าสิ่งเดียวที่ผมกลัวที่สุด
คือ
กลัวเฮียไม่หัน
อ่ากลัวพ่อไม่ทัน
ใช่ เพราะเราอ่ะเหมือนที่เราบอกว่าเราอยากจะไปล้าง อยากจะไปรักษาแผลเดิม
เหรอ
กลับมาครั้งนี้อยากจะกลับมารักษาแผลเดิม
นี่คือเหตุผลที่เลือกพี่โจ้เหมือนเดิม
ถูกต้อง แต่กลัวมากว่าเฮียรู้แล้วเฮียจะไม่หัน เพราะกลัวว่าเฮียจะคิดมากเหมือนเราไงว่า
เออ
คราวที่แล้วมันสกอร์มันดีแล้วไม่รู้จะส่งเก่งไปถึงขนาดไหนเราแค่กลัวว่าเฮียจะคิดมากเหมือนเราไหมแบบนี้ก็พะวงแค่นั้นเอง
ใช่ เออ
แต่ตอนนี้คู่แข่งกลัวเราหมดแล้วไม่กล้าจะมาแข่งแล้ว
ใช่
คุณอย่าพึ่ง มันเพิ่งผ่านไป EP แรก
เออ
มี2 3 4 อีก
เออ
ผมบอกเลยว่า อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจเพราะผู้เข้าแข่งขันทุกคนโคตรเดือด
เออ เออ
แล้วก็ไม่ได้นอนมามงนะครับ
<laughs>
จริง ผมยังเครียดอยู่เลย เพราะเดี๋ยวจะถ่าย battle เร็วๆนี้
เออ
ดังนั้นทุกคนต้องติดตาม ผมจะถึง final หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย ซีซั่นนี้เข้มข้นที่สุดตั้งแต่เคยมี The Voice ในเมืองไทยมา
แล้วพี่เก่งแอบหวั่นไหมคะกับคู่แข่งของเราก็ไม่ธรรมดาในแต่ละคน
วันสิ <laughs> เรารู้สึกว่าบางอย่างที่เป็นข้อดีกับเรา
<laughs> เออ
มันก็ดีแต่ว่าเรื่อง skill เนี่ยบางคนเขามีทักษะที่เหนือกว่าเรา
อ่า
ดังนั้น The Voice ซีซั่นนี้ไม่ใช่ The Voice ที่วัดความเก่งที่สุดอะ
เออ
แต่เก่งเชื่อว่ามันวัดจังหวะและโอกาสที่สุดว่าจังหวะและโอกาสเนี้ย ควรจะเป็นของใคร
อืมโอ้ยแต่เราขึ้นชื่อเต็งเต็งเลยนะ
พี่ว่าไง
เต็ง
<laughs>
ก็เต็งสิเต้นขนาดนั้นเพลงมาขนาดนั้นแล้วก็มี
เออ
ไม่ก็
ลูกเล่นด้วย
มันแล้วมันยังมีอีก3รอบไง ถ้าเกิดเราได้เข้าไปลึกๆ ก็ฝากเชียร์กันด้วยนะครับ เก่งรู้สึกว่ามีใครหลาย ๆ คนที่เคย จำประสบการณ์เมื่อ10 ปีที่แล้ว เราเคยนั่งดู เราเคยนั่งโหวตกันอ่ะใช่ไหมดังนั้นครั้งนี้เรากลับมาทบทวนความทรงจำและถ้าเป็นไปได้ เรามาเดินไปสู่แชมป์ไปด้วยกันน
เก่งรู้สึกยังไง
เออ
ะ
บ้างที่คณะกรรมการเขายกให้เราว่าคือความภูมิใจของ The Voice
เหมือนที่เก่งบอกเลยว่า ทุกอย่างที่เก่งทำไม่ว่าจะเป็นการประกวดดนตรี การไปนานาชาติก็แล้วแต่เก่งคิดตลอดเวลาว่ามันไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของเก่ง แล้วก็ความภาคภูมิใจของคนไทยแต่มันคือความภาคภูมิใจของ The Voice อยู่แล้ว เพราะว่า
ครับ
The Voice อะสร้างเก่งขึ้นมาจริง ๆ แล้วเก่งกล้าพูดอย่างเต็มปากว่าผมพูดอย่างภาคภูมิใจนะ ถ้าไม่ใช่เก่ง ธชยผมก็คือเก่ง The Voice นี่แหละ
เออ
แต่ตอนนี้ค่ายเราก็เติบโตโดยการไปโกอินเตอร์แล้วเป็นยังไงบ้าง
โกอินเตอร์
ก็ มันก็หนักครับ เพราะว่าหนึ่งมันอยู่ใน timing ที่ Entertainment มันกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งงานก็มา The Voice ก็ต้องแข่ง
เออ
ค่ายก็ต้องทำดังนั้นเป็นอยู่ที่เราแล้วว่าจะ manage เวลาต่างๆยังไงอยู่นะฮะ
มีไปที่ไหนบ้างครับตอนเนี้ยที่มี plan
ที่เตรียมแผนจะไปโชว์ไปประกวด
เพราะว่าตอนนี้ประเทศมันเปิดแล้ว
ตอนแรกมีเบอร์ลินครับแต่จัดคิวไม่ได้ แล้วก็มีออสเตรเลียครับที่ติดต่อเข้ามาครับผมแล้วก็มีโซนยุโรปแต่เรายังจัดตารางให้ไม่ได้ครับ
อันนี้จะไปในฐานะที่ไปโชว์หรือไปแข่ง
ไปโชว์ครับ
อ่า
แต่ว่าไปแข่งอ่ะมีจีบไว้แล้วครับ แต่เราดูเรื่อง เขาเรียกว่าไอ จังหวะแล้วก็ความเหมาะสมดูว่าชั่งใจอยู่
อ๋อแต่ว่ามีอยู่ในใจว่าจะไปอยู่แล้วแน่นอน
ครับ มีอยู่ในใจจะไปแข่งอยู่ครับ
แข่งครั้งนี้ก็เลยเป็นเดินสายมูเตลูเลยใช่ไหมอ่ะ
โอ้โห ใช่ คือเราเป็นสายมูเตลู แล้วก็เป็นพรที่เราขอมาใช่ไหม ปกติเวลาเราไปมูอ่ะ แล้วแม่ก็จะเริ่มบ่นแล้วว่า
เออ
ทำไมลูกไปมูไม่ทำงานเลยลูก
<laughs>
เราก็เลยขอข้างบนว่า ถ้าเป็นไปได้ผมขอทำงานด้วยแล้วมูไปด้วย
อ๋อ
พี่เชื่อไหมหลังๆทุกงานที่พี่เห็นน่ะ เป็นงานที่มีเจ้าภาพนะ
จ้างไปมู
ถูกจ้างเก่ง
อ่า
ธชยไปบวงสรวง ไปโชว์ร้องเพลงแล้วผมก็ได้ทำบุญด้วย
เออ
และส่วนใหญ่จะเป็นวัดใหญ่
เออ
ๆ เพราะอะไร เพราะเขารู้สึกว่าการเอาผมไปโชว์น่ะหนึ่งมันได้เหมือนเราโชว์ศิลปะไปด้วย แล้วเราอินกับสิ่งที่เราทำจริงๆไง เจ้าภาพก็ได้ด้วย คนดูก็ได้ด้วย โชว์ให้เทวดาดู โชว์ให้คนดูด้วย
อ๋อมันได้ทั้งได้หมดเลยเออ
คุ้มไงได้คุ้ม
ล่าสุดไปกับอาร์มจิมา
<laughs>
เป็นยังไงครับเห็นอาร์มโพสต์เหมือนเป็นคู่จงคู่จิ้น
ก็น้องก็เป็นคนน่ารักครับ ก็เจอน้องแล้วก็เรามีโอกาสได้พูดคุยแล้วน้องก็เป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน้องเป็นคนทำงานง่ายนะครับผม
อย่างว่ามานะ
ตกเป็นคู่จิ้นกันแล้วไหมมีคนแซวเยอะไหม
<laughs> ไม่นานไปเลย
<laughs>
จิ้นได้ไหมจิ้นได้ไหม
ก็จริงๆเป็นพี่น้องเนาะแต่ลองดูว่า
ได้ครับอ่ะฝากผลงานลงค่ายๆหน่อย
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับสำหรับค่ายไว้ลายนะครับ ที่สำคัญนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับผมนะครับ เก่ง ธชยนะครับในการประกวด The Voice All Star นะครับ ก็ซีซั่นนี้ทำเต็มที่มากๆ ฝากเชียร์ด้วยจะตั้งใจทำให้ทุกโชว์ครับ ไม่ใช่แค่เก่งนะ ทุกคนใน The Voice All Star นะครับ ฝากติดตามผลงานของน้องๆด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากเก่ง